มีมาสุ่มแจก ขอใช้คำว่าสุ่มแจกนะลูกค้าเพราะมันไม่เยอะและไม่ได้ว่าจะได้มาง่ายๆ รถติดมากแต่ตอนเรามาไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะปะเนาะ
อืม
หนึ่งได้มาไม่เยอะประมาณ30กว่าดอกนะคะ ประมาณ30กว่าดอกลูกค้าหนึ่งต้องแจ้งก่อนว่ามูลค่าของเขาจริงๆแล้วมัน สูงหลักหมื่นเลยแหละค่ะ แต่เราไม่ได้เอามาให้คุณ บูชาเราเอามาสุ่มแจก คือ สุ่มให้แค่30กว่าคน มีข้อแม้อยู่อย่างเดียว ใครที่ได้ไปแล้วห้ามเอามาคืน ห้ามบ่นว่าทำงานหนักห้ามบ่นว่าทำงานเหนื่อย ห้ามบ่นว่าขายของ เหนื่อยอะไรแบบเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าต้องมี แรงมากนะขอบอกก่อนว่าเป็นของที่แรงมากถ้าไม่แรงนะ4 เดือนหนึ่งไม่แตะ50 ล้านหรอก4 เดือนหนึ่งแตะ50 ล้าน ถ้าไม่แรง ไม่เป็นแบบนี้แน่นอน เพราะฉะนั้น นะคะ ใครที่อยากได้ ไปแล้ว แขวนขึ้นคอนะคะ ขึ้นคอหรือใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เท่านั้น ห้ามใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงฟังย้ำก่อนเลย เมื่อวานได้รุ่นหน่อย V56 เลยค่ะ2เด้งเลย เพราะฟังนะฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนที่ลูกค้าขาฟังก่อน ได้ไปแล้วลงไปสั่งอาหารรอเลยนะเดี๋ยวลงไปตามลงไปกิน ได้ไปแล้ว1ห้ามนำมาคืน2ห้ามใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงคุณจะ ได้ขายของหรือทำงานหรือทำธุรกิจแบบเหนื่อยมากๆเพราะแรงมากของแรงมาก ดอกหนึ่งเนี่ย มูลค่าเป็นหมื่นนะคะ แต่หนึ่งอะ เอามาบอกเขาด้วยนะว่าเราอยู่นี่
ค่ะ
แต่หนึ่งเนี่ยเอามา สุ่มให้ได้แค่30คนเท่านั้นนะ เพราะของแรงค่ะ แรงไหมคะแอดมิน
แรงมากค่ะ
แรงมากค่ะแอดมินบอก
ขนาดค่ะ
มา เริ่มเลยนะสุ่มแจกให้กับลูกค้าที่ CF อะไรมาในไลฟ์ก็ตามลูกค้าคะ30คนย้ำว่าไม่รับคืนนะคะย้ำว่าไม่รับคืนของนะคะ แล้วคุณได้ไปแล้วคุณจะโหยหามากคุณจะโหยหาอาจารย์หนึ่งมากคุณจะแบบ ขอร้องแม่พาไปเจอหน่อยสุดยอดมาก คุณจะใช้คำนี้เลยค่ะเพราะว่าหนึ่งสุดจริง สุดจริง อ่ะ เริ่มเลยนะคะสวัสดี 4,300 คนดูค่ะลูกค้าขา ทนแรงต้านทานไม่ไหวเลยจัดมาให้ ลูกค้าขา สวัสดี 4,400 คนดูใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP คือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภนะ หนึ่งขอแจ้งก่อน ค้าขายการงานการเงิน ค้าขายการงานการเงินไม่เกี่ยวกับโชคลาภไม่เกี่ยวกับการถูกหวย คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าบูชาแล้วโคตรดีแต่หนึ่งบอกเลยว่าดอกเป็นหมื่น คุณก็หาไม่ได้เพราะ อาจารย์หญิง ไม่ทำให้ ขออย่างเงี้ยยังไม่ให้เลยแต่ได้มารอบนี้ประมาณ30กว่านะคะ หนึ่งมีไว้ในกระเป๋าตังค์แบบอย่าใช้คำว่าเป็นชิ้นเลยค่ะเป็นกำ ได้มา30ดอกมาสุ่มแจกให้ สวัสดี 4,400 คนดูลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม VIP คือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มหนึ่งมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์นะคะหนึ่งจะขออนุญาตเปิดที่เหรียญปู่ก่อน ลูกค้าขาเหรียญปู่ด้านหน้าจะเป็นปู่อนันตะด้านหลังนะคะจะเป็นรูปอาจารย์หนึ่งแบบนี้นะคะเหรียญปู่หลายคนนำไปเลี่ยมกรอบก่อนแล้วก็มาห้อยคอบางคนเอาไปเลี่ยมทองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งบอกเลยว่าใครบูชาไปแล้วเอาขึ้นคอได้เอาขึ้นคอจะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะลูกค้าเป็นงานมาพร้อมกล่องแบบนี้ใครจะเอาเหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีค่ะใครจะเอาเหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีค่ะ เอาแบบนี้
ร้านเขาเปิด10 โมงค่ะ แม่ครัวยังไม่มา
โอเคไม่เป็นไร ใครจะบูชาเหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีงั้นเราขับไปเรื่อยๆเลยครับเราจะได้ไหนแล้วก็ อ่ะแป๊บนึงค่ะ ใครจะบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตาลูกค้ารีบนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ไปโอเคอ่ะลูกค้า เวลาที่ทำอะไรแล้วติดขัดไม่ราบรื่นทำอะไรไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จหนึ่งแนะนำให้ลูกค้าลองสวดพลิกดวงชะตาลูกค้าขาสวดพลิกดวงชะตาครั้งเดียว199 บาทพลิกชีวิตลูกค้าให้ดีขึ้นจากร้ายให้กลายเป็นดี ลูกค้าใครอยากบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตา199 บาทค่ะลูกค้าบูชา199 บาทแล้วนะคะแผ่นนี้หลังจากอาจารย์ทำการสวดพลิกดวงชะตาเสร็จแล้ว เราจะนำแผ่นนี้นะคะลูกค้าขาไปใส่ไว้ในพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเช่น ลงเสาสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรืออาจจะนำไปใส่ไว้ในกายของปู่นะคะใครอยากได้199 บาทค่ะลูกค้าสวดพลิกดวงชะตาดีขึ้นไหมง่ายๆหนึ่งโดนทำของเมื่อปีที่แล้วปีนี้หนึ่งดีขึ้นไหมทุกคนลองดูว่าหน้าตาหนึ่งสดชื่นไหม การวางเลขหนึ่งการวางแนวทางหนึ่งธุรกิจหนึ่งทุกอย่างเป็นไปได้สวยเป็นไปได้ดีมากๆจากที่ปีที่แล้วช่วงประมาณครึ่งปีหลังหนึ่งติดขัดมาก หนึ่งติดขัดมากแต่หนึ่งปีเนี่ยแต่เนี่ย4 เดือนมาเนี่ย ปัง ต้องใช้คำว่าปังและปังมากมากถึงมากที่สุด ต้องใช้คำนี้เลยใครจะบูชา199 บาทค่ะลูกค้าใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1จะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้น ในกลุ่มมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งการันตีความปังค่ะลูกค้าบูชาเครื่องรางร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามหนึ่งการันตีลูกค้าไม่เสียเงินฟรีแน่นอน ฮานอย วันนี้วันที่11นะ
ใช่ค่ะ11
วันนี้วันที่11 เมษายน 2564 ฟัน 4 ค่ะเน้นที่รอบปกติฮานอย เน้นฟันหนึ่งขอฟันที่4เน้นที่รอบปกติฮานอยวันที่11 เมษายน 2564 แคปหน้าจอค่ะลูกค้า แคปหน้าจอค่ะลูกค้าใครแคปแล้วกด4ขึ้นมารัวๆค่ะใคร CF แล้วลูกค้าขาทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1จะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มหนึ่งมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นอย่าลืมนะคะสุ่มแจกนะคะทั้งหมด30ดอกลูกค้าใครได้ไปแล้วไม่รับคืนนะคะบอกก่อน ได้ไปแล้วไม่รับคืนนะคะบอกเลยว่าปังมากเป็นของสายขาวไม่ใช่สายดำค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ สายขาวค่ะไม่ใช่สายดำค่ะไม่ต้องห่วงเลย ใครแคปแล้วกด4ขึ้นมาให้หนึ่งรัวๆเลยค่ะลูกค้า แหวนน่าจะได้เปิดรอบเดียวอะดูทรงแล้วนะ
สวย
แหวนสวย